สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อรวย
หอบใจโซโซ
หนึ่งองค์ครับ
มา
เก็บไว้นานแล้วครับผม
กราบหลวงพ่อรู้
รุ่นรวยเจริญสุขนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ชีวิต
ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ารุ่นนี้ทันหลวงพ่อหรือเปล่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำที่ไหนวัดไหนครับ
มันคนจน
วัด ตะโกเลยหรือเปล่าหรือไป
ใจความ
ทำที่อื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นานมากแล้วครับรุ่นนี้ครับ
จนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเช่ามาจากเพื่อนคนไหนนะครับ ลืมแล้วครับ นานมากแล้วครับ
อำเภอภาชี
แท้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยครับผม
มุ่งมาด้วย
เหรียญรุ่นนี้สร้างมากี่องค์
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
นี่ครับ ด้านหลัง นี่ครับ
สานต่องานเต็มที่
อันนี้ด้านหน้า แต่เหรียญรุ่นนี้ทำมาสวยนะครับบล็อกเบิร์กช็อตมากเลยครับผม ไม่มีแว่นส่องครับผม ตอนนี้หาแว่นไม่เจอครับ
รวมใจภาชี
กำลังหัดจะส่องพระครับผม
ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
เหรียญหลวงพ่อรวยเห็นไหมครับ
หลวงพ่อ นิมนต์เหรียญ
ไม่ชัดนะครับ มองไม่เห็นไฟมันส่องนะครับ ถ้าเป็นกล้องตัวนี้เห็นชัด นี่ครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมต
มีราคาไหม ลองคอมเมนต์ให้ผมดูนะครับว่าราคาขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้องค์นี้ รุ่นรวยเจริญสุข สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ นี่แกะจากกล่องเลยดู จับด้านข้างไม่ดีเลยนะครับ ด้านข้างดำมาก อันนี้เป็นเนื้ออะไรไม่แน่ใจทองเหลืองหรืออะไรช่วยคอมเมนต์ มาบอกผมทีนะครับ ใครรู้วิธีส่องหลวงพ่อรวยนะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนรุ่นเนี้ยปีเนี้ย ดูยังไง คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผม ข้อมูลนี้ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับ มันก็จะมีหลาย เหรียญที่ผมได้มานะครับ แต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนมั่ง อันนี้ได้มานี่ก็ปีหกหนึ่งครับเป็นแหวนนี้แต่ไม่น่าจะทันหลวงพ่อแล้วเนาะ เห็นครับ เห็นครับ
สัมพุทธชิตา จะสัจจา
ใส่ไม่ถอดเลยครับ
เอรัสสะ
บุบมาแล้ว
พระพุทธชิตา สัพพโสปุณวิภา
เอาละครับก่อนจะจากไปนะครับ
สัพพโต วรุตตโม มหาลาภัง
ใครสนใจเหรียญรุ่นนี้
สัพพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ สาธุ
ส่งราคามาให้ผมนะครับผม
สาธุ
ผมพอใจที่จะปล่อยก็ปล่อยนะครับ หรือไม่มีราคาก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมหน่อย ใครจะเช่าเท่าไหร่ก็ตีราคามาเลยนะครับ นี่ครับผม สำหรับวันนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ